คุณผู้ชมคะส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ยังอยู่ในความสนใจค่ะก็ยังอยู่ที่หมอปลานะคะที่เข้าไปตรวจสอบสำนักของบุคคลที่อ้างตัวเป็นพระบิดาในจังหวัดชัยภูมิล่าสุดเจ้าที่ตำรวจมีการแจ้งแปดข้อหาค่ะ เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดชัยภูมิเข้าตรวจสอบเก็บหาหลักฐานต่างๆภายในสำนักฤาษีของนายทวีหนันลาที่อ้างตัวเป็นพระบิดาโดยแยกหาหลักฐานมาแจ้งความดำเนินคดีกับพระบิดานะคะก็จะมีการเก็บตัวอย่างน้ำหมักต่างๆเป็นน้ำหมักที่อยู่ในโอ่งนับหนึ่งร้อยใบนอกจากนี้ยังมีตัวอย่างน้ำในบ่อน้ำหมักปลาร้าตรวจพิสูจน์ในห้องปฏิบัติการสาธารณสุขด้วย ส่วนเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ได้สำรวจตรวจสัตว์ต่างๆที่มีทั้งแบบผิดกฎหมายแล้วก็แบบถูกกฎหมายพร้อมจัดทำบัญชีประกอบด้วยวัวสิบเอ็ดตัวควายจำนวนห้าตัวกวางพันธุ์รูซ่าสิบห้าตัว นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีไก่มีเป็ดเทศสุนัขแมวอีกหลายตัวซึ่งสภาพของสัตว์ต่างๆเหล่านี้กำลังอยู่ในสภาพหิวโซนะคะชาวบ้านต้องเข้าช่วยเหลือกันนำอาหารเม็ดมาวางไว้ให้กินค่ะ
อืมครับคือสำนักที่ชัยภูมิเนี่ยที่หลายคนตกเป็นข่าวตอนแรกนะฮะมีการบุกไปตรวจสอบตอนนี้คือพระบิดาไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้วนะครับ
ไม่อยู่แล้วค่ะ
ตำรวจเนี่ยเขาปิดพื้นที่เพื่อตรวจสอบเตรียมที่จะแจ้งความเอาผิดเพิ่มเติมแต่ว่าตอนนี้พระบิดาเนี่ยไปอยู่กับลูกศิษย์แถวภูกระดึงนะครับ
ค่ะ
เบื้องต้นตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แจ้งความดำเนินคดีกับนายทวีหนันลาหรือว่าพระบิดาไปแล้วแปดข้อหาหนักตามหน้าจอเลยนะครับหนึ่งก็คือข้อหาการบุกรุกที่สาธารณประโยชน์สองคือข้อหาการรักษาโรคผิดพรบความสะอาดของสาธารณสุข สามร่วมกันชุมนุมทำกิจกรรมมั่วสุมในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรคตามพรกฉุกเฉิน สี่ปลูกผลิตกัญชา ห้ามีซากสัตว์ป่าสงวนไว้ในความครอบครอง หกเจาะน้ำบาดาลและใช้น้ำโดยไม่ได้รับอนุญาต เจ็ดครอบครองไม้พยูงไม้ห่วงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาต แปดมีไม้ท่อนไม้เต็งรังห่วงห้ามไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตตามพรบป่าไม้นี่เป็นแปดข้อหานะครับที่พระบิดาโดนไปแล้วก่อนหน้านี้ครับ
ทีนี้พูดถึงความเคลื่อนไหวของนายทวีหรือว่าคนที่อ้างตัวว่าเป็นพระบิดากันบ้างนะคะซึ่งเขาก็ได้เข้าไปอาศัยอยู่กับกลุ่มลูกศิษย์ในพื้นที่ตำบลผานกเขาอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยหลังจากที่ได้รับการประกันตัวแล้วก็เดินทางมาจากจังหวัดชัยภูมิค่ะซึ่งเรื่องนี้จากการมีความเคลื่อนไหวของพระบิดาที่ย้ายพื้นที่เนี่ยก็มีความกังวลนะคะว่าโอ้โหย้ายที่แบบนี้จะไปตั้งสำนักฤาษีใหม่ไหม
ครับ
งานนี้ก็มีเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานได้ลงพื้นที่ไปประกบติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดนะคะแต่ว่านายทวีหรือคนที่อ้างตัวว่าเป็นพระบิดายังคงเก็บตัวเงียบค่ะรอวันที่จะเดินทางไปขึ้นศาล
หลังจากที่โดนจับกุมตัวไปแล้วก็มีการประกันตัวออกมาแล้วก็หายไปเลยจนสุดท้ายพบว่าไปโผล่อยู่ที่บ้านลูกศิษย์นะฮะหลายคนก็สังเกตอุ้ยเดี๋ยวไปตั้ง
ค่ะ อ่า
สำนักใหม่ที่นั่นหรือเปล่าไปสร้างโรงงานผลิตอาหารแห่งใหม่กระจายอาหารทำผลิตภัณฑ์โอท็อปใส่ชุมชนแบบนี้หรือเปล่านะฮะ
ค่ะ อืม ใช่
หลายคนเขาก็คัดค้านกันไม่อยากจะให้เกิดขึ้นทีนี้พูดถึงผลิตภัณฑ์ของสำนักพระบิดาที่ถูกเอาไปขายในหลายพื้นที่ในภาคอีสานโดยเฉพาะที่จังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
คือมีการประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนช่วยระมัดระวังด้วยนะครับการรับประทานอาหารรับประทานสินค้าใดๆก็ตามที่เป็นของสำนักพระบิดาเนี่ย
ค่ะ
ระวังอย่างสูงไม่ว่าจะเป็นนี่เหล่านี้มีปลาร้าบอง
อืม
มีข้าวเกรียบมีปลากรอบนะครับคือมีหลายผลิตภัณฑ์นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเอาขึ้นให้ดูย้ำอีกทีอันนี้ปลาร้าของพระบิดานะคือ
ค่ะ นี่ อันนี้คือถัง
สภาพนี่คือคุณผู้ชมดูถังเอาเอง
คือถังปลาร้าของพระบิดาทีนี้วันนั้นที่มีการตรวจสอบนะคะก็มีผู้สื่อข่าวที่เขาเป็นสายเลือดอีสานบอกว่าที่บ้านของเขาเนี่ยก็ทำปลาร้าเหมือนกันแต่กลิ่นของพระบิดานี่แรงมากเขายังทนไม่ไหวเลยอ่ะ
ครับ แรงมาก
โอ้
<laughs> แต่หลายคนไม่รู้นะหลายคนไม่ได้เห็นกระบวนการผลิต
ค่ะ
เห็นแบบถ้าเห็นแบบนี้เชื่อว่ากินกินไม่ลงแน่นอนแต่พอมันบรรจุอยู่ในกระปุกแบบนี้แล้วใครจะไปรู้คุณผู้ชม
น่าจะทานไม่ลง ค่ะ
มีการปิดนี่มีซีลมีห่อพลาสติกฝาแดงๆแบบนี้นะฮะมีสาวคนหนึ่งโพสต์ใน TikTok นะครับก่อนหน้านี้ที่บอกว่าโอ้โหนัวมาก
ค่ะ อืม
รู้อีกทีคือซัดหมดกระปุกไปแล้ว
เออแล้วก็
ไม่ทันแล้วนะ
ใช่แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยกลายเป็นสาวกพระบิดาโดยที่ไม่รู้ตัวคือเรื่องนี้น่าเห็นใจนะ
ใช่ ครับ
เพราะว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัยของผู้บริโภคด้วยนะคะเพราะว่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องช่วยกันตรวจสอบนะคะคุณผู้ชม
ครับเขาเตือนนะเพราะว่าสินค้าของสำนักพระบิดาหนอนเต็มยั่วเยี้ยแมลงวันแบบนี้คือไม่มีคุณภาพด้วยไม่ได้รับการอนุญาตจากอย.ด้วยเขาบอกว่าถ้าตรวจพบไปเจอที่ไหนอยากให้แจ้งทางอำเภอและจังหวัดทันทีนะครับทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะได้ส่งเข้าไปตรวจสอบส่งคนไปดูหน่อยว่าเฮ้ยมันมีจริงไหมรับมาจากแหล่งไหนถ้าเกิดร้านค้าใดพบว่ามีสินค้าดังกล่าวอยู่เนี่ยขอให้รีบแจ้งไปเลยนะครับเขาจะได้ไปเก็บเป็นหลักฐานด้วยอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการไปดำเนินคดีกับผู้ผลิตต่อไปด้วยเป็นหลักฐานชัดๆเลย
อืม ค่ะ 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 อืม
นะครับนี่ปลาร้าแมงดาแบบนี้ ผมจำได้มีปลากรอบมีข้าวเกรียบ
อืม
ที่หลายคน เปิดตู้เย็นมาแบบอ้าวเฮ้ย
ทำไมเหมือนกันเลยอ่ะ
เหมือนกันเลยอ่านี่นี่นี่ครับคุณผู้ชม
นี่คือรายการสินค้านะคะที่จำหน่ายโดยสำนักพระบิดาคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าเราต้องนึกถึงความปลอดภัยของเรากันด้วยใครที่คุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็มองว่าอุ๊ยลองตรวจสอบในตู้เย็นหน่อยไหมมีไหมเอาออกไปทิ้งเลยนะคะ
อย่างบ่อน้ำมนต์ของพระบิดาเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เป็นที่ฮือฮากันเพราะว่าพอไปสำรวจที่บ่อแล้วโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะคุณเว้นไฟ
ค่ะ อืมคือไม่รู้ว่าใส่อะไรลงไปบ้างแต่ว่าหลักๆที่เห็นเนี่ยมันมีหัวกะโหลกของสัตว์อะไรสักอย่างอยู่ข้างในด้วยนะคะ
มี น้ำนี่คือดำปีฮะ
ค่ะ
ดำปีแต่เขาอ้างว่ารักษาโรคได้ระมัดระวังด้วยละกันความเชื่อก็เป็นของความเชื่อเราไม่ได้ลบหลู่ใครนะแต่ว่าแน่นอนเรื่องของสุขอนามัยสุขลักษณะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญต้องเคร่งครัดกันด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ถูกต้องอ่ะ